สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้ทองคำก็ออกเดินตอนเย็นค่ะ มาเจอนุสา นุสาก็ออกเดินเหมือนกันนะคะ วิ่งตามรถคุณปู่ไปแล้วค่ะ ฮะ อะไร ดู ไม่ไปพ่อ ขอเหน็บก่อน เอา โอ้ ดูจะมาหาทองคำ พี่ฟิล์มวิ่งไปก็วิ่งตามพี่ฟิล์มนะคะ ช้างติดคนค่ะ สุพรรษา ซุปตาช่องสีทับไทยนะคะ ทองคำได้หญ้าเหน็บที่งาก็ ไปแบบชิวๆเลยค่ะ สายแวะสายเหน็บค่ะแวะตลอด โอ้วันนี้ควานนั่งท่าไหนคะ นั่งหลังแบบนั้นเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่เป็นไรครับผม ทดสอบครับทดสอบว่าเขาจะจักจีไหมครับ
ว่าเขาจะจักจีหรือเปล่านะคะ นั่งได้ค่ะพ่อพลาย ก็ต้องเรียนรู้ค่ะให้เขาเรียนรู้ ไปหลายๆอย่างค่ะ เพราะต่อไปถ้า มีงานแห่ค่ะ
ก็จะมีคนนั่งตรงนี้ถือร่มนะครับผม
มีงานแห่ก็จะมีบางเจ้าภาพเขาก็ให้มีคนถือร่มอยู่ข้างหลังนะคะ ก็ให้พ่อพลายค่ะชิน กับการนั่งบนหลังข้างหลัง ที่มีคนนั่งหลังด้วยนะคะ นี่ไม่สลัดนะคะ
เชือกนี้ก็สลัดเลยครับผม
ถ้าบางเชือกเขาไม่ให้นั่งนี้โอ้ มีหล่นนะคะ เพราะว่าการนั่งนี้ข้างหลังนี้ไม่เหมือนนั่งที่คอค่ะ <laughs> อ่ะโอ้ เป็นอะไรทองคำ <laughs> เอ๊ะวันนี้ทำไมพ่อนั่งไกลจังเลยทองคำว่า ก็ต้องเรียนรู้กันไปหลายๆอย่างนะคะ
เด็กเจ๊
ก็ต้องนั่งบ่อยๆให้เขาชินค่ะ เวลาควาเลนพาออกเดินก็จะมานั่งข้างหลังบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ นี่เวลาเขากินหญ้านี่นั่งเลยค่ะเขาเพราะว่าเขากินอยู่
เออยำยำยำ
ตอนนี้ก็มีใบไผ่ค่ะใบไผ่ เขียวค่ะช่วงหน้าฝนแต่ใบเล็กค่ะ
วันนี้ก็ได้เดินครับผมได้กินอาหารแปลกครับวันนี้ ก็ได้เรียนรู้การนั่งบนหลังครับผม ไป ลองผิดลองถูกไปเรื่อยครับผม
ตอนนุสาวิ่งมาหาเขานี่ก็ เป็นอย่างไรคะเลน
เป็นไรครับไม่เป็น
ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะว่าก็ไม่เคย มีช้างเด็กมาใกล้นะคะ
ครับ
เพราะว่าช้างเด็กถ้ามีควานอยู่ด้วยก็ ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าไม่มีควานอยู่นี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทองคำนี่จะเข้ากับช้างเด็กได้หรือเปล่า
ไป
โอ้ อาบน้ำแล้วสีสวยเลยค่ะพ่อพลาย ควานเลนก็นั่งแบบสบายเลยนะคะ อยู่นี้เวลาพาพ่อพลายออกเดินควานเลนก็จะต้องนั่งแบบนี้บ่อยๆค่ะ
ครับให้เขากินครับผม กินครับเรียนรู้กันไป ถ้าไม่ลงก็ไม่รู้ครับ จากนี้ไปออกพรรษาก็น่าจะรู้นะครับผม
จากนี้ไปออกจนถึงออกพรรษา
ครับก็น่าจะรู้นะครับ
ก็คงจะได้หลายอย่างนะคะ
ครับผม ตอนนี้ก็ได้ท่าหนึ่งแล้วครับ ยกขาต่อไปก็จะเก็บติ๊บ ต่อไปก็อะไรเนาะ นั่งล้างได้ใส่
นั่งหลังใส่
ขาได้แล้วก็ขึ้นรถได้เนาะขึ้นโต๊ะได้
ค่ะ
ขอเราลุ้นกันต่อไปครับผม ก็จะมีคลิปให้ FC ได้ชมไปเรื่อยๆครับผม เป็นตอนเป็นตอนไปเหมือนหนังครับผม คิดนะคิด เอาเลย ทำคูณทำคูณเด้อทองคำเอ้ย
คำคูณคำคูณเด้อพ่อพลาย
ฮะ ทำคูณทำคูณเด้อฮะเรียน
ขอให้
เก็บง่ายเลยฮะ
คำคูณเหมือนพ่อใหญ่
เออฮะ
เพราะว่าพ่อพลายก็นิสัยดีนะคะ
เออ ทำคูณทำคูณเด้อ บอลเก็บเงินเก็บง่ายเก็บคะแนนเก็บง่ายเออทำคูณทำคูณเออ เออ ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะอะไรฮะฮะ ฮะ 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 เออเออเออ
ต้องจับบ่อยๆค่ะจับบ่อยๆ
ฮะ เออ
อ้วนจนจะกลมแล้วนี่พ่อพลายนี่
เออตามเออจับง่ายหน่อย
จับงาหน่อยจับงาหน่อย
เออ ทำคูณทำคูณหัดหนังสือก็เรียนหนังสือง่ายๆอย่าดื้ออย่าซนเด้อรู้จักไหม ฮะ ครับรู้จักไหม หูได้ยินไหมหูน่ะ เออรู้จักเออพวกนี้ก็ขอให้เก็บได้เด้อ นะ ให้เก็บคะแนนได้เด้อเก็บเพชรเก็บอะไรได้โอเค เออ เออนี่ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม